Koyakitanggakari puritayukan Supatipano bhagavato Sawagasanggur Supatipano bhagavato Sawagasanggur Suminta darana สาริสานทาดวมโนสนามโกโภะคะวิตโตภะคะวรหังสัมมาสัมวิชชาจรณะสามัี ไอเดียนะไรให้น้องเล็กครับอาจารย์ครับอาจารย์ได้ไอเดียครับเป็นไอเดียที่ดีมากเลยครับอาจารย์ครับสร้างสรรค์มากใช่ครับผมไอเดียมาสร้างสรรค์มาก